Line Art Tutorial สร้างศิลป์จากเส้น Adobe Illustrator EP เก้า นะครับ อันนี้เป็นการนำเส้นตรงมาสร้างนะครับ เนี่ยครับ พี่จะขยายให้ดูรายรายละเอียดนะครับ ของตัวต้นแบบนะครับ มันมันเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ เราก็มาดูวิธีการทำกันเลยครับ เริ่มจากเครื่องมือ Artboard Tool เลือก New Artboard แล้วก็จัดวาง จากนั้นนะครับก็มาที่เครื่องมือ Rectangle Tool เข้ามาเลือกเครื่องมือ Ellipse Tool กดชิปค้างไว้เลือกสร้างวงกลมหนึ่งวง พี่จะเลือกวงกลมสักประมาณนี้ จัดวางให้อยู่กึ่งกลางหน้า Artboard นะครับ เมื่อสร้างวงกลมเสร็จเรียบร้อยแล้ว จากนั้นพี่ก็จะมาที่เครื่องมือ Line Segment นะครับ เอามาวางไว้แบบนี้ให้มันเกิดเส้นเขียวๆแบบนี้ก็คือตรงกับจุดกึ่งกลางพอดี จากนั้นกดชิปค้างไว้เลือกดึงลากลงมาสร้างเส้นตรงหนึ่งเส้น เส้นตรงเส้นนี้เป็นสีดำ เส้นมีความหนาที่สองปอยต์ จากนั้นเราก็เลือกเส้นตรงเส้นนี้เอาไว้ แล้วก็มาที่เครื่องมือ Rotate Tool เข้ามาหาจุดกึ่งกลางตรงนี้นะครับ เมื่อได้คำว่า Center ขึ้นมาเขียวๆแบบนั้นแล้ว เราก็ Alternate ค้างไว้คลิกหนึ่งครั้งนะครับ ตรงนี้คลิก Preview ตรง Angle ป้อนค่า สิบ องศา คือพี่ต้องการเส้นตรงเมื่อกี้เพิ่มขึ้นมาอีก ให้มันเอียงทำมุม สิบ องศา เมื่อได้แบบนี้แล้วนะครับ เราก็กด Copy หลังจากนั้นเราก็กด Ctrl D Ctrl D ไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าจะถึงจุดบรรจบ เมื่อได้แบบนี้เรียบร้อยนะครับ เราก็คลิกเลือกวงกลมสีดำแล้วก็ delete ทิ้งไป วงกลมเมื่อกี้ที่สร้างนะครับ ถ้าเราทำอ่ะมันไม่จำเป็นต้องมีพื้นก็ได้นะครับ มีแต่เส้นอย่างเดียวก็ได้ หรือสร้างขอให้สร้างวงกลมขึ้นมาก็แค่นั้นแหละครับแค่ให้มันเป็นรัศมีที่มันจะหมุนวนนะครับหลังจากนั้นเราก็ใช้ selection tool เลือกทั้งหมดแบบนี้ กด Ctrl G เป็นการกรุ๊ป แล้วก็เลือกวงกลม เลือกเส้นเอาไว้นะครับ มาที่ Effect มาที่ Distort and Transform เลือก Transform ตรงนี้คลิก Preview ตรง Scale Horizontal พี่จะเพิ่มเป็น หนึ่งร้อยห้า องศา หนึ่งร้อยห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ Vertical ก็ หนึ่งร้อยห้าเปอร์เซ็นต์ ที่ต้องการเส้นเพิ่มขึ้นมานะครับ ให้มีความใหญ่ที่ หนึ่งร้อยห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตรงนี้ Copy จะเป็น สี่ Copy ก็คือของเดิมด้วยก็เป็น ห้า นะครับ ตรงนี้อย่าลืมคลิก Preview นะครับ ตรง Rotate Angle พี่จะเลื่อนเป็น อันนี้ เป็น สองนะครับเป็นสอง สององศาแบบนี้เนี่ยครับ เมื่อได้อย่างที่เราต้องการเราก็คลิกโอเคออกมานี้พี่จะมาซูมให้ดูชัดๆเนี่ยครับ มันจะเป็นรูปแบบเดียวกับที่ทำนะครับแต่จะเล็กจะใหญ่ วงจะเล็กจะใหญ่ก็ขึ้นกับวงกลมที่เราสร้างหมายถึงว่าพื้นที่ว่างตรงนี้นะครับมันขึ้นอยู่กับพื้นที่ วงกลมที่เราสร้างนะครับ นี่นะครับ Line Art Tutorial สร้างศิลป์จากเส้น Adobe Illustrator EP เก้า ขอบคุณสำหรับการรับชมวิดีโอนะครับถูกใจก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับ yura ห้าห้า ด้วยนะครับสวัสดีครับ